เนื้อครึ่งกิโลค่ะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ หั่นเสร็จแล้ว นี่ก็ใบกะเพราค่ะทุกคน ใบกะเพราสวยงามมากเลย มาผัดกะเพรากันค่ะ กะเพราเนื้อ พริกของเราก็ใกล้จะแหลกแล้วค่ะตำให้แหลกนะคะตำให้ละเอียดค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากเกินไปหรอกค่ะ พริกขี้หนูแดง พริกขี้หนูแดงจินดากับกระเทียมนะคะ ตำคุเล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 ตำให้คุเลคุเล แหลกมั่งไม่แหลกมั่งค่ะ เราก็จะมาผัดกะเพรากันนะคะ ทุกคนเราก็จะมาผัดกะเพรากันค่ะ สำหรับคนที่ไม่กินน้ำมันนะคะ คนที่เขาลดไขมันค่ะ เขาให้ผัดแบบผัดใส่น้ำเฉยๆ ไม่ต้องใส่น้ำมันค่ะทุกคน ใกล้จะแหลกแล้วค่ะ ใกล้จะแหลกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ มาผัดกะเพรากันค่ะ ผัดกะเพราไร้น้ำมันกันนะคะ ทุกคน ยายไก่ไม่ใส่น้ำมันค่ะ ยายไก่ไม่ใส่น้ำมันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวยายไก่จะทำให้ดูค่ะ ยายไก่ไม่ใส่น้ำมันนะคะ ผัดกะเพราไร้น้ำมันค่ะ ผัดกะเพราเนื้อนะคะ ผัดกะเพราเนื้อไร้น้ำมันนะคะ สำหรับคนที่ไม่กินน้ำมันค่ะทุกคนสำหรับคนที่เขาไม่กินน้ำมันนะคะ มาดูวิธีผัดกันเลยค่ะ ผัดกะเพราไร้น้ำมันนะคะ เดี๋ยวก็เดือดค่ะ เดี๋ยวก็เดือด ผัดพริกผัดได้ให้มันหอมเหมือนผัดน้ำมันละค่ะ เดี๋ยวมันก็เดือดค่ะ ทุกคน เดี๋ยวมันก็เดือดนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราก็เตรียมใบกะเพราแล้ว เนื้อของเราก็มีแล้วนะคะ เนื้อของเราก็มีแล้วค่ะ ใบกะเพราของเราก็มีแล้วนะคะ เด็ดไว้อย่างสวยงาม มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ผัดกะเพราเนื้อค่ะ ไร้น้ำมัน กะเพราเนื้อนะคะ ไร้น้ำมัน เดี๋ยวหาน้ำตาลทรายก่อนค่ะทุกคน น้ำตาลทรายข่อยอยู่ใส่นอบัดหานี่เนาะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายยายไก่หายไปไหนเอ่ย หาน้ำตาลทรายก่อนนะเอาเจอแล้ว เจอแล้วค่ะน้ำตาลทรายเจอแล้วยายไก่เจอน้ำตาลทรายแล้วนะคะ ผัดพริกให้หอมค่ะ ผัดพริกให้หอมนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันหรอก ใส่แค่นี้พอ ผัดพริกให้หอมค่ะทุกคน ผัดพริกให้หอมค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อลงไปเลย เนื้อนี่แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าอยากให้หอมใช่ไหมเดี๋ยวยายไก่จะใส่ใบมะกรูดลงไปสักหน่อยนึงเพื่อความหอมนะ มันจะได้อร่อยอร่อยนะ ปกติผัดกะเพราเขาไม่ใส่ใบมะกรูดหรอกแต่ยายไก่ใส่ไปเฉยๆนะจะได้หอมเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำมันเนาะ ฮะ ผัดกะเพราเนื้อค่ะผัดกะเพราเนื้อไร้น้ำมันนะคะทุกคน ผัดกะเพราเนื้อไร้น้ำมันค่ะ ยายไก่ก็จะทำเป็นคลิปยาวเลยนะคะก็มาเติมเครื่องกันค่ะทุกคนมาใส่เครื่องกันเลยค่ะ มาใส่เครื่องกันเลยนะคะอ่ะใส่น้ำตาลทรายค่ะ ก็เหมือนผัดกะเพราที่ว่าใส่น้ำมันนะทั่วไปนั่นแหละใส่น้ำตาลทรายนะอย่าใส่เยอะค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะเด้อ เอารสดีของเราใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะทุกคน น้ำมันหอยนี่ขาดไม่ได้เด้อน้ำมันหอยนี่ ขาดไม่ได้เด้อ ซอสภูเขาหน่อยค่ะซอสภูเขาอย่าใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม ไม่ต้องใส่เยอะอันนี้ซีอิ๊วดำค่ะซีอิ๊วดำถ้าไม่ใส่ซีอิ๊วดำก็ไม่สีไม่สวยเนาะ ผัดลงไป น่ากินนะ ผัดกะเพราไร้น้ำมันค่ะชูรสค่ะชูรสไม่ต้องใส่เยอะนะเพราะว่ายายไก่ใส่ไปกับพริกแล้ว ไม่ต้องใส่เยอะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะทุกคน อร่อยแล้ว น้ำปลาแทบไม่ต้องใส่เลยนะคะน้ำปลารสชาติอร่อยแล้วค่ะ ผัดเนื้อไร้น้ำมันค่ะทุกคนผัดเนื้อไร้น้ำมันนะคะไม่ต้องใส่น้ำมันค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะ อร่อยค่ะอร่อย อร่อยจริงๆนะขอบอก เนื้อก็นิ่มนิ่มนะเนื้อวัวแท้ๆเลยนะเนื้อมันนิ่มมากเลยนะคะทุกคน เนื้อมันนิ่มมากเลยค่ะ เอาเราก็มาใส่ใบมะกรูดกันค่ะเรามาใส่ใบมะกรูดกันนะคะ ใส่ลงไปค่ะใบมะกรูดเอ้ยไม่ใช่ใบกะเพราค่ะโอ้ยขอโทษค่ะ ใส่ใบกะเพราค่ะโอ้ยทำไมยังพูดผิดแบบนี้เนาะ ใส่ใบกะเพราค่ะทุกคน มารับชมกันเลยนะคะ หอมค่ะหอมหอมออกมานอกจอเลยนะ
อย่างนี้จะขับรถ
หอมออกมานอกจอเลยนะคะใส่ใบกะเพรา ผัดเนื้อค่ะ ผัดเนื้อ เนื้อวัวค่ะ นิ่มนิ่มซื้อมาครึ่งกิโลนี่ได้เยอะนะ มารับชมมารับทานกันเลยค่ะ
มีเนื้อสัตว์ด้วย
ผัดให้ต้าไง แล้วแบ่งไว้กินหน่อยก็ได้ ผัดไม่ใส่น้ำมันไง น่ากินมากค่ะทุกคนหอมใบกะเพรา ไว้ใส่ใบกะเพราน้อยไปหน่อยหรือเปล่า หอมหอมอร่อยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ เนื้อมันนิ่มมากเลย มาอร่อยด้วยกันนะคะ ผัดเนื้อค่ะ ผัดเนื้อไร้น้ำมันนะคะ ไม่ใส่น้ำมันค่ะ ไม่ใส่น้ำมันค่ะ อร่อยมากเลย
แต่ยังไม่เคยไปดูเคยทานแถวเลย
<laughs> อร่อยมากนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ยกนิ้วให้เลย รสเด็ดค่ะ เนื้อวัว ผัดกะเพราไร้น้ำมันค่ะทุกคน มารับประทานด้วยกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายไก่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อจะได้รับชมคลิปดีๆต่อไปค่ะ ผัดกะเพราเนื้อของยายไก่ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน อร่อยแค่ไหนขออร่อยแค่ไหนมาทานด้วยกันค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ อร่อยมากเลย มาเด้อมาเด้อเนื้อเราก็สุกแล้วเนี่ยหวานหวานเนื้อมันหวานเนาะ เนื้อมันสดดีเนาะ เดี๋ยวนี้เนื้อแพงนะคะ ทุกคนเนื้อแพงค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายไก่ด้วยค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะ ขอขอบคุณมากที่มารับชมค่ะ อย่าลืมมากินเนื้อกะเพราผัดกันนะคะ กะเพราผัด เนื้อผัดกะเพราไร้น้ำมันค่ะทุกคน เนื้อผัดกะเพราไร้น้ำมัน อร่อยอร่อยนะคะ มากินกันเลยค่ะ อร่อยมากๆเลย ขอบอก เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ขอขอบคุณนะคะ มากินด้วยกันค่ะ ในที่สุดกะเพราเนื้อของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ มากินกะเพราเนื้อผัดด้วยกันค่ะกะเพราเนื้อผัดไร้น้ำมันนะคะ